อ่าโอเคแต่งตัวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับมาสู่วันที่สามนะครับก็ ก่อนที่จะไป action วันนี้นะครับมันก็มีภารกิจหนึ่งนะที่ต้องทำก่อนนะครับก็คือ <laughs> ออกกล้องหน่อยลูก พาชามาเดินเล่นนะครับเป๋าพามาเดินเล่นอยู่นะครับกินข้าวแล้วเตรียมง่วงแล้วนะครับก็หลักๆนะครับหลังจากที่เอาเป็นว่าเริ่มใช้ชีวิตแล้วกันของความเป็นพ่อนะครับเพื่อนๆก็อาจจะเห็นผมบ้างใน Instagram ใน Facebook นะครับก็มีการลงสตอรี่อะไรต่างๆเกี่ยวกับลูกบ้างนะครับแต่คำถามเนี่ยก็ยังได้รับมาเรื่อยๆเลยว่าเอ๊ะแล้วหลังจากนั้นชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้างนะครับก็ได้รับมาสี่คำถามเนาะเดี๋ยวเรามาดูหน่อยมีคำถามอะไรบ้างนะเบ ก็จริงๆตัวผมนะครับเป็นคนที่ค่อนข้าง goal oriented มากๆนะคือจะโฟกัสกับ goal กับเป้าหมายมากแทบทั้งชีวิตช่วงหลังๆที่ผ่านมาเลยผมว่าห้าปีหลังนะครับก็จะแบบทำงานทำแบรนด์ตั้งใจที่จะ achieve เป้าหมายนะครับไปถึงเป้าหมายให้ได้มากทุกวันคือมีแต่ goal อย่างเดียวทีนี้พอมีลูกเนี่ยเราก็จะต้องเหมือนกับเปลี่ยน mindset นิดนึงแรกๆนะครับผมก็ต้องยอมรับเลยว่าผมก็จะคิดเหมือนว่าเอ๊ะมีลูก mindset goal ลูก goal แต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคือคือเรื่องเดียวกันนะครับ วันนี้ผมก็เลยอาจจะแบบอาจจะแอบแอบฝากบอกเพื่อนๆหลายๆคนเหมือนกันที่อยู่ในสถานการณ์ใกล้ๆเคียงกับผมนะครับผมรู้ว่าทุกคนก็อยากจะประสบความสำเร็จทุกคนนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเรามีลูกมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเราพยายามอย่าไปคิดแยกกันนะเราพยายามไปคิดแยกกันมันเป็นเรื่องแยกกันหรือเปล่ามันจะทำให้เราเกิดแบบ mindset ที่อาจจะผิดก็แน่นอนครับชีวิตมันต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแต่ว่าอยู่ที่เราปรับสมดุลยังไงบ้างผมยังลุยงานแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกวันนะครับแต่ว่าเราก็แบ่งเวลานะครับจริงๆมันทำได้หมดนะครับเพราะว่าเวลาตอนที่ผมทำงานเนี่ยนั่นโอเคมันก็จะมีเวลาที่เราพักผ่อนเรา relax ของเราเวลานั้นเราก็มา spend time กับลูกนะครับซึ่งทำให้เขาได้ใกล้ชิดกับเรามากขึ้นโตไปเขาก็จะรู้สึกคุ้นเคยกับเรามากนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เขาคือเราอ่ะเออเขาคือเราอย่าไปคิดแยกส่วนกันนะครับอันนี้ก็สิ่งที่ผมอาจจะคิดว่าเปลี่ยนไปง่ายจริงๆก็เปลี่ยนแต่ไม่ได้เปลี่ยนมากขนาดนั้นเราก็ยังทำเป้าหมายของเราได้ดีแล้วครับ
ก็อยากให้ลูกเป็นคนอารมณ์ดีแล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้คิดตัดสินใจอะไรเองได้ไม่ใช่เหมือนแบบทำอะไรก็ไม่ต้องมาถามพ่อแม่ตลอดหมายถึงคือปรึกษาแต่แต่สามารถมั่นใจในตัวเองแล้วก็ตัดสินใจในตัวเองแก้ไขปัญหาที่เจอเองได้อะไรประมาณนี้
ของผมผมจริงอยากให้ลูกเป็น เขาเป็นคนที่รักการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับเขาต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลา มันคือการพัฒนาคือคือมนุษย์มันไม่ได้ว่าโตมาหนึ่ง stage แล้วก็จบแค่นั้นนะครับเขาต้องขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆณปัจจุบันนี้เอลอน มัสก์ก็ยังขึ้นไปอวกาศอยู่เลยนะยังยังพยายามขึ้นไปอยู่เลย ถ้าเขาเป็นคนอย่างนั้นเขาจะรู้จักชีวิตในหลายมุมมองหลายมิติมากๆนะครับแล้วก็อย่างที่เป๋าบอกความมั่นใจในตัวเอง การตัดสินใจของตัวเองนะครับเขาต้อง confidence กับสิ่งที่เขาคิดก็หน้าที่พ่อแม่เนาะก็แค่ให้อาวุธให้ดาบให้ความคิดลูกเพื่อไปต่อสู้เผื่อวันที่ ผมไม่อยู่แล้วใช่ไหม ก็เรื่องเรื่องการศึกษานะครับจริงๆเรื่องการศึกษาเนี่ยถ้าเพื่อนๆที่ตามตามผมมานานเนี่ยผมจะรู้ว่าผมค่อนข้างจะพยายาม fight กับเรื่องนี้ มันไม่ใช่เรื่องฟิตเนสนะที่ผมอยากจะ push ไปหรือว่าอยากจะแก้นะครับจริงๆมันคือเรื่องการศึกษาคนแต่ผมเพียงแค่เอาเรื่องความสนใจฟิตเนสเนี่ยมาเป็นตัวกลาง เพราะว่าการศึกษาเนี่ยอย่างที่เป๋าบอกเลยเฮ้ยบางคนจะยี่สิบกว่าแล้วยังไม่รู้เลยว่าตัวเองจะทำอะไรมันเป็นไปได้ไงนะเราก็ควรที่จะต้องหาสถานที่หากิจกรรมอะไรให้เขาทำนะครับก็มีบางโรงเรียนที่เราได้ดูดูอยู่นะครับก็เป็นโรงเรียนในแถบ North ยุโรปนะครับจะอาจจะมีการอยากจะส่งเขาไปอยู่แถบนั้นตั้งแต่เด็กเลย หรือมีบางโรงเรียนที่อยู่อยู่ใน North ยุโรปเนี่ยแล้วเขามาเปิดสาขาในไทยก็มีนะครับการศึกษาก็จะต่างจากระบบการศึกษาไทยโดยสิ้นเชิงนะครับไม่มีการจัด ranking จัดแข่งขันทดสอบอะไรขนาดนั้นคือเราไม่ได้ compete กันเพื่อที่จะเฮ้ยใครเก่งกว่าแต่ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครนะครับจะเน้นการค้นหาตัวเองนะครับอะไรประมาณนี้ส่วนอย่างที่ป๋าบอกเลย ถ้าเกิดว่าเรื่องที่ว่าเขาชอบสนใจเนี่ยถ้าเขาได้มีโอกาสทำกิจกรรมเยอะเยอะๆนะครับเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเอออันไหนเขาทำได้ดีจากสภาวะแวดล้อมที่เขาโตมาเนี่ยแต่ไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหน ผมก็อยากให้เขาได้เป็นเป็น leader ของวงการนั้นทุกอันนะครับมีปัญหาอะไรช่วยแก้ไขต่างๆ หรือมีสามารถนำนะครับนำคนได้ influence คนได้นะครับวงการไหนผมไม่ได้เจาะจงไปนะครับแต่ ต้อง ยก weight นะลูก
ไม่ได้เจาะจง
<laughs> ไม่ได้เจาะจงนะครับ <laughs> ยกไหม ยกไหม ก็สำหรับคนที่ซื้อเข็มขัดนะครับ เห็นไหมครับว่าเป้ผมตอนนี้ เราก็เอาเข็มขัดเนี่ยที่เราซื้อแหละพันไม่งั้นมัน เสียแรงถือหรือว่าหนักนะด้วยคือว่าเข็มขัดเนี่ยมันใหญ่กินที่มากนะครับ ก็พันอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ จริงๆเป็นแฟชั่นด้วยนะ เออ รู้ไหมรู้ไหมนี่กูใช้นี่เซอร์บิลัสอะไรอย่างนี้นะครับ <laughs> ก็นี้เรามาที่นนทบุรีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไปที่ยิม The Ant นะครับวันนี้ก็จะมาเติมคาเฟอีนก่อนนะครับ วันนี้รู้สึกอยากได้หวานๆนิดนึงก็เลยสั่งเป็นมอคค่านะครับก็จะมีช็อกโกแลตนิดหน่อยจริงๆก็เป็นเมนูโปรดผมนะครับมอคค่าวันนี้ ส่วน workout วันนี้เดี๋ยวจะไปดู back workout กันนะครับว่ามีการซ้อมอะไรยังไง กี่เซตนู่นนี่นั่นอะไรยังไงนะครับก็เดี๋ยวส่วนตัว The Ant Gym ที่เราจะไปวันนี้เนี่ยที่ผมได้ยินมาก็คือ The Ant เนี่ยเป็น gym gym ในบ้านนะครับ gym ในบ้าน gym ในคอนโดเล็กๆ แต่ว่าคุณภาพครบเครื่อง เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าจะครบจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่านะครับ โอเคเราอยู่ที่ The Ant Gym นะครับ เดี๋ยวค่อยจะพาไปดูนะฮะแต่วันนี้ขอมาดู workout วันนี้ก่อนผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ workout นี้ก็จะเป็นเอ่อ hypertrophy นะครับ back workout ซึ่งผมจะใช้ในการเสริมสำหรับท่าหลักต่างๆ พวก compound นะครับ หลังถือเป็นกล้ามเนื้อที่สำคัญมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมเอ่อ pull down pull up นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่า vertical นะครับ หรือว่ามุม row horizontal ทุกอย่างเนี่ยทุกทุกมุมสามารถช่วยทำให้ท่า compound ของเรายกได้หนักขึ้นแล้วก็มั่นคงมากนะครับเนื่องจากกล้ามเนื้อหลังเราเนี่ยพยุงแทบจะทุกอย่างของตัวเราเลย อันนี้ที่ผมเล่น <laughs> hypertrophy ครับ อย่าตกใจนะฮะนี่ deadlift ผมก็เล่นเอ่อสองร้อยยี่สิบ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเล่น rep ที่เยอะขึ้นหน่อย จริงๆท่า deadlift มันมันก็ไม่ใช่ว่าจะเป็น strength อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เราสามารถใช้เพื่อ build muscle ของเราได้ด้วย แล้วก็ใน hypertrophy range ของเราเนี่ยมันต้อง burn calorie เยอะขึ้น ก็ทำให้เรา burn fat ได้มากขึ้นด้วยนะครับป่ะเดี๋ยวเรามาดู workout ของผมวันนี้ครับ deadlift กันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูท่าอื่นๆ ต่อจากนี้ที่ The Ant Gym นะครับโอเค workout วันนี้นะครับก็จะมี back workout แล้วก็จริงผมใส่ deficit deadlift เข้าไปด้วยนะครับคือตามโปรแกรมเนี่ยพรุ่งนี้ผมก็จะ deadlift อยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ deficit เรามาเล่นกันจริงๆประโยชน์ของ deficit หลักๆ เลยคือเราใช้ในการ start เอ่อ off the floor บางคน deadlift แล้วแบบว่าดึงจากพื้นไม่ขึ้นจริงๆอ่ะคือบางคนดึงมาก็คือแบบไม่ขึ้นเลยนะครับการฝึก deficit นะครับก็จะช่วยได้มาก แต่ว่าผมคิดว่าอย่าบ้าฝึกอย่างผมนะของผมมัน deficit อันเนี้ยมันจะประมาณ หก นิ้วทั้งหมดได้นะครับประมาณ หก นิ้วเหมือนใส่ส้นสูง deadlift นะครับจริงๆเราอาจจะฝึกแค่ สอง นิ้วก็ได้ สี่ นิ้วก็ได้ผมผมเล่น หก นิ้วนะครับด้วยเพราะว่ามัน เท่ครับ
You cashed in on my promises. You know I'm too generous. Now I've learned to never help you out. 'Cause I'm done cleaning up your mess. Found myself in my regrets. I've become a little stronger now. Little stronger now.
เข็มขัดแน่นสัตว์
Right.
โอเคครับ ก็เสร็จจาก Deadlift Workout ชั้นล่างแล้วนะครับ ก็โหข้างล่างนี้ถ้าเห็นใน footage เมื่อกี้นะครับ ก็ครบครันมากนะครับ ถือเป็น gym เล็กๆ แต่อบอุ่นมาก เครื่องอะไรครบหมดนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น สอง ของ The Ant Gym นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยนะ มีครบหมดทุกอย่างนะ cable machine นะครับที่น่าสนใจนะครับ คืออันนี้นะ บันไดหนีไฟ <laughs> นักดับเพลิงครับ เดี๋ยวเรามาไต่เล่นกันหน่อยสักหน่อย <laughs> เชือก นี่จานเบซูมจานเบ กล้าลงไหม เอาสักหน่อยไหม เอ้ย ข้างล่างไปไหนข้างล่างมา
เร็วเร็ว อะไรวะ
อุ้ยสูงสูง
ขอบครับ แล้วไม่ถอดอะไรออกมาเลย
โอเคแต่นี้ที่น่าสนใจนะมีโซนตรงนี้ด้วยผมชอบมากเลย ก็มี outdoor ตรงนี้ด้วยนะฮะซึ่งดูค่อนข้างแบบ อบอุ่นมากนะครับ เป็นมุมชิลที่สวยงามมากนี่มีป้าย The Ant Gym ตรงนี้นะครับ ครบครันนะฮะสำหรับใครที่อยากออกกำลังกายแบบอากาศถ่ายเทนะครับมาเดี๋ยวเราจะกลับเข้า workout นะครับ จะเป็น back workout ต่อ จะมีพวก hypertrophy นะครับมาโอเคท่า hypertrophy ของ back workout วันนี้ท่าแรกนะครับที่ผมชอบมากแล้วก็ส่วนใหญ่จะตามด้วยท่านี้ก็คือ pull over นะครับเป็น cable pull over นะครับเทคนิคเล็กๆนะที่อยากจะบอกเพื่อนๆเพราะผมเห็นหลายคนเล่นกันผิดเยอะบางคนนะครับ เซตไว้สูงมากนะครับสูงเกินไปเอาเป็นว่าสูงเกินไปนะฮะมันโอเคเราต้อง stretch ปีกถูกต้องนะครับแต่ว่าที่มันเกินไปเขาเรียกว่า over extend shoulder ตรงนี้มันจะเป็นมุมที่ขัดนะครับเพราะว่าเวลาเราผ่อนเคเบิลขึ้นไปเนี่ยแรงมันดึงแล้วพวก rotator cuff หรือว่ามัดเล็กช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่สามารถรองรับได้นะครับทีนี้เวลาเล่นนะฮะท่านี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ weight หนักเลยนะครับมันเป็นท่าผมว่าออก isolation มากกว่า compound นะครับคือ move เน้นกล้ามเนื้อเยอะแต่มันเป็นจุดที่ muscle เราไม่สามารถส่งแรงได้เยอะเหมาะสำหรับ warm up หรือเป็น finisher ปิดท้ายมากกว่านะครับ stretch อย่างนี้ก่อนนะครับปุ๊บเนี่ยฮะเห็นไหมผมไม่ได้ใส่สูงมากนะครับแล้วก็น้ำหนักเป็นน้ำหนักที่ control ได้ นะเราก็กดเราใช้ เอ่อไม่ใช่การดึงลงมาอย่างนี้นะครับเราใช้ศอกกด เห็นไหม นี่นะครับศอกเราไม่จำเป็นต้องตึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถผ่อนได้นิดหน่อยเห็นไหมขยับได้นะครับ โอเคใช้ศอกกดเข้ามา contact ปีก นึกภาพเหมือนเราพยายามหนีบหนีบดินสอตรงนี้มีรักแร้ตรงนี้นะครับหนีบไว้อ่า อย่าให้มันหลุดหนีบ นะครับผมก็จะเล่นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า เซตนะครับจำนวนครั้งก็จะเยอะหน่อยจะ สิบห้าถึงยี่สิบ นะครับเนื่องจากผมใช้เป็นท่า วอร์มในการ hypertrophy กล้ามเนื้อหลังครับ โอเควันนี้ท่า pull down นะครับเป็น hypertrophy ท่าที่สองแล้วนะครับผมก็จะช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงนี้แล้วกันผมจะชอบใช้เอ่อ V grip มากกว่านะ V grip ตัวนี้นะครับเพราะว่ามันดึงได้ลึกกว่านะฮะดึงได้ลึกกว่าทำให้ช่วงปีกนะครับช่วง lat ของเราเนี่ย time under tension มากกว่าใช้แรงลงได้ลึกกว่าเพราะถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยเราดึงมาเนี่ยสุดท้ายมันก็จะจบอยู่แค่เหมือน upper back นะแต่ว่า พอเราจับ V grip ปุ๊บ มันดึงมาได้ลึกมากนะครับ ผมก็จะเล่นอยู่ในช่วงประมาณ แปดถึงสิบ ทีนะครับนี่จะเริ่มหนักขึ้นหน่อย ซึ่ง โอเคก็รีวิวนะครับมีธุระด่วนมาตอนนี้พอดีมีกระจกมาส่งที่ออฟฟิศผมนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องรีบกลับไปติดกระจกกันก่อนนะครับเป็นกระจกที่หน้า squat rack ออฟฟิศผมเองก็เลยว่าจะรวบท่าเหลือแค่ท่าสุดท้ายท่าเดียวนะครับแล้วผมก็จะเล่นประมาณแปดเซตนะครับก็จะเป็น dumbbell row นะครับทีนี้ dumbbell row ปกติผมจะเล่นแยกทีละข้างนะครับก็รวบรัดเหมือนเดิมนะครับก็จะเล่นเป็นสองข้างพร้อมกันนะครับแล้วก็จะยืนเล่นนะครับทีนี้มาดูกันนะครับว่า trick หลักๆนะครับของ dumbbell row ที่ผมชอบนะครับอ่ะโอเคมันจะเป็น standing นะครับ นี่สามสิบโลเบาๆเบาๆทีนี้เวลาเราเล่นนะครับแล้วก็มันจะคล้ายๆกับ dumbbell row แต่เพียงแต่ว่าอันนี้ที่ผมชอบเล่นนิดนึงนะคือเราจะ เหมือน เขาเรียกผ่อน upper back นิดนึงนะครับผ่อน upper back นิดนึงเพื่อจะ ลงได้ลึกขึ้นแล้วก็ row ได้สูงขึ้นนะครับ มาเดี๋ยวเล่นให้ดูก่อน เห็นไหมผมปล่อยตรงนี้นะครับผมปล่อยแบบ แล้วก็ row ขึ้นมา โอเค ทีนี้ เพื่อนๆดูแล้วเฮ้ยมันงอเป็นกุ้งหรือเปล่าแต่จริงๆไม่ใช่นะครับหลังล่างผม core muscle ผมเกร็งตลอดนะครับแต่ว่าเราผ่อนเพื่อที่จะเพิ่ม range of motion นะเพิ่ม range of motion ทำให้ upper back ของเราเนี่ยถูกยืดถูก stretch ออกมากนะครับมันก็จะเหมือนแบบว่า hypertrophy ช่วง upper back เยอะกว่านะครับก็จะปีกจะลดทำงานลงนิดนึงเนื่องจากว่าเราเล่นท่าพวก lat ข้างบนเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ยืดยืด upper back ที่เป็น row มากขึ้นนะครับก็ท่านี้จะตอบโจทย์มากนะครับแต่ต้องฝึกนิดนึงไม่ใช่ใช้น้ำหนักเยอะขนาดสามสิบกิโลแบบผมนะครับก็อาจจะเริ่มแค่ประมาณสักสิบกิโลหรือง่ายๆก่อนเลยสักห้ากิโลเพื่อจะฝึกฟอร์มก่อนนะครับ ก็ทั้งหมดผมจะเล่นแปดเซตนะครับก็รีบกลับไปทำงานก่อนครับเพื่อนๆ
ทำไมเสียงละหอยจัง
อะไรเนี่ย Super Sport Store นะฮะสวัสดีค่ะ ติดต่อจาก Super Sport ออนไลน์ทางทีมกำลังมองหาอินฟลูเอนเซอร์เพิ่มเป็นส่วนหนึ่งของแคมเปญ Influencer Special Code โดยคัดเลือกจากคนที่มีไลฟ์สไตล์โดดเด่นน่าสนใจ ชีวิตกูน่าสนใจตรงไหนวะเล่โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เรื่องไหนเนี่ยฮะ เฮ้ย เดี๋ยวโดนแบนหมดนะเออ ก็ระหว่างเดินทางกลับนะครับ มีงานหลายงานหนึ่งนะครับ ซึ่งผมทำให้ฟรีๆนะครับ คือเช็คฟอร์มมาดูนี่ ดูโค้ชคนนี้ ป๋าครับเช็คฟอร์มให้หน่อยครับ แม่งกูเป็นป๋าแล้วหาเลยอ่าผมก็จะดูฟอร์มแต่ละคนให้ มันก็ไม่ใช่ท่า deadlift อะไรเนี่ยมันก็มีหลายท่าที่เขาส่งมาให้นะครับ อย่างนี้นะอะไรอย่างนี้ก็ดูปึ๊บ นี่ก็โอเคนะ แต่แย่อย่างเดียวคือรองเท้านะครับ Yeezy Yeezy Boost นะไม่แนะนำนะครับ เอาเป็นรองเท้าเปล่านะครับ รองเท้าแพงแค่ไหนก็ <laughs> ไม่สู้เท้าเปล่าหรือว่ารองเท้าที่ flat shoes นะครับนี่ก็ถ้าใครสนใจให้ผมเช็คฟอร์มอะไรมาให้ก็สามารถ add นะ Instagram at hero athlete มาได้เลยนะครับนี่ผมก็จะตอบนี้เลยนะครับรองเท้ารองเท้าเปลี่ยนด่วนเลยนะครับรองเท้าเปลี่ยนด่วนนอกนั้นฟอร์มดีหมดนะรองเท้ารองเท้านะฮะ
So right, so right, so right. I'm just going with the gut. Never had a doubt, felt like this is just a must. Put me in perspective, I'm the deepest in the cut. Everybody tuning in, but this is just for us now. We know I ain't ballin' yet. Hoes wanna holler, oh no, I don't call them.
นี่นะครับก็เซอร์ไพรส์นะครับมีน้องท่านหนึ่งนะครับน้อง follower paint เจ้าตัว Warhammer มาให้นะครับนี่ Space Marine นะครับบอกว่า paint มาให้แล้วบอกว่านึกถึงผมนะฮะนึกถึงนึกถึงผมบ้างไหมเห็นแล้วนึกถึงไหม อืมแต่นี่ detail มากเลยนะเนี่ย ละเอียดยิบเลยนะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับน้องท่านนี้นะครับนี่ชื่อน้องนพรุตนะครับนพรุตขอบคุณมากครับ ก็ตอนนี้ครับหลังจากที่เราทำงานที่ออฟฟิศเสร็จเรียบร้อยแล้วก็นั่งกินเนี่ยเป็นร้านที่อยู่ หน้าออฟฟิศนะครับร้านอะไรนะพิชิตปะ
พิชิตไก่ไอ้น้ำจิ้มเก้าอย่าง
พิชิตเออน้ำจิ้มนี่นะเก้าอย่างเป็นเอกลักษณ์ร้านนี้น่าจะดังมากพอสมควรนะครับแล้วก็เลือก โปรตีนเน้นๆนะผมก็กินเนี่ยนะปลาดุกสดๆนะครับให้ดูแบบ real time กันเลย แล้วก็เน้นโปรตีน นะครับก็อาจจะขออนุญาตปิดคลิปวันนี้นะครับด้วย footage ที่พวกเรา รับประทานอาหารกันอย่างอร่อยนะครับ
It feels right.